ไปเข้าไปชม
อันนี้ก็คือเป็นตึกที่ใช้รับรองของ แขกบ้านแขกเมืองนะครับรวมทั้งเป็นที่ ห้องอาหารข้างในด้วยนะเป็นภัตตาคารที่รองรับรองว่า สำหรับในการแขกต่างประเทศที่จะมา เยี่ยมที่นี่นะครับ
นะฮะต้นไม้ต้นนี้แล้วต้นไม้ต้นนี้ก็แบบนะอยู่ในสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เรียกว่าเป็น ไอ้ ชะตาชีวิตของเขานะครับชะตาชีวิตของเขา
嗯，OK 了，那进去那间房子看一下，来这边，
มาเลยครับ
来往前走，对。
เลยครับ
这是日本军官办公的地方。
อันนี้ก็จะเป็นที่ทำงานของพวกไอ้ ทหารญี่ปุ่น ทหารญี่ปุ่น
可以进去看他的办公室。
ครับ
一样。
ครับผมนะฮะทองคำหมดอาจารย์ ตอนนี้เป็นของเก๊หมดเลยครับ รวมทั้งไม่เขาลอกไปหมดเลยนะรวมทั้งไอ้โครงเนี่ยที่เขาสร้าง อันนี้เอามาจากเซินเจิ้นอาจารย์ ให้เซินเจิ้นทำ นะเซินเจิ้นทำคือโครงเนี่ยทำมาจากเซินเจิ้นแล้ว เป็นของเก่า ตอนนี้แค่แล้วสีเนี่ย
มีเปียโนนะ